ตามตำนานที่เล่าขานกันสืบต่อมานั้นในดินแดนตอนเหนือของเมืองลาวมีหนองน้ำแห่งหนึ่งชื่อว่าหนองกระแสและที่หนองน้ำแห่งนี้เองก็มีพญานาคผู้ยิ่งใหญ่สองตนอาศัยอยู่โดยที่พญานาคทั้งสองนั้นแบ่งกั้นเขตแดนกันคนละครึ่งฝ่ายหนึ่งคือพญานาคสีสุดโทส่วนอีกฝ่ายคือพญาสุวรรณนาคราชแต่ละฝ่าย ก็มีบริวารไพร่พลของตนเองเป็นจำนวนมากถึงฝ่ายละ5,000ตนแม้จะมีบริวารมากมายรวมกันแล้วถึง1,000งตนแต่ทั้งสองฝ่ายก็สามารถอยู่ร่วมกันในหนองกระแสะแห่งนั้นโดยสงบและสันติไม่มีทะเลาะเบาะแวง้งหรือวิวาต่อกันแต่อย่างใดทั้งสองฝ่ายมีข้อตกลงกันว่าหากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดออกไปล่าหาอาหาร อีกฝ่ายก็จะต้องอยู่ประจำหน้าหนองกระแสแห่งนั้นโดยที่ไม่ออกไปไหนเพราะเกรงว่าหากไปแล้วจะเกิดการกระทบกระทั่งกันหรืออาจจะโดนพญานากลุ่มอื่นมาแย่งชิงดินแดนที่อยู่ได้แต่ก็มีข้อแม้ว่าหากฝ่ายไหนออกไปล่าอาหารเมื่อได้อาหารมาก็ต้องนำมาแบ่งให้กับอีกฝ่ายที่อยู่เฝ้าหนองกระแส แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้ออกไปหาอาหารก็ตามโดยที่แต่ละฝ่ายห้ามคิดเกี่ยงงอนหรือโกรธเคืองที่อีกฝ่ายไม่ได้ออกไปหาล่าอาหารด้วยความยากลำบากพญานาคทั้งสองฝ่ายก็ยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติเช่นนั้นมาตลอดจนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งฝ่ายของพญาสีสุดโทนาคราชออกไปล่าหาอาหารแล้วได้ช้างมา เมื่อได้ช้างตัวใหญ่กลับมายัางหนองกระแสแล้วพญาสีสุดโทนาคราชจึงสั่งการบริวารพวกเจ้าจงชำละช้างตัวนี้เสียแล้วจัดการแบ่งทั้งเนื้อหนังและขนเป็นสองส่วนเท่าๆกันจากนั้นก็นำไปส่งให้กับพญาสุวรรณนาคราชและไพร่พลของเขาพญาค่ะนาคบริวารรับคำสั่ง แล้วก็ช่วยกันจัดการแล่ช้างตัวนั้นจัดแจงแบ่งสัดส่วนออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันโดยไม่มีมากน้อยไปกว่ากันและได้นำส่วนแบ่งนั้นไปยังที่อาศัยของพญาสุวรรณนาคราชต่อมาก็เป็นเวลาที่พญาสุวรรณนาคราชต้องพาไพร่พลออกไปหาอาหารบ้างแต่เหมือนมีกรรมบันดาลเพราะวันนั้นทั้งวันพญาสุวรรณนาคราชและไพร่พล ไม่สามารถหาอาหารอื่นใดได,ได้นอกจากเม่นตัวเล็กๆเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นวันนี้เราได้เพียงเม่นหนึ่งตัวเนื้อจางน้อยนิดแต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องรักษาสัญญาแบ่งอาหารออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันเพื่อนำไปให้กับพญาศีสุดโทนาคราชและเหล่าบริวารของท่านพวกเจ้าจงอย่ารอช้า จงเร่งจัดการชำแหละเม่นออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะแล้วนำไปมอบให้กับท่านพยาสีสุดโทนาคราชทั้งเนื้อหนังและขนอย่าได้พร่องไปแม้แต่ส่วนเดียวฝ่ายนาคบริบารเมื่อได้รับคำสั่งแล้วก็รีบจัดการแล่เนื้อเม่นตัวเล็กนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนและนำหนึ่งส่วนไปมอบให้กับพญาสีสุดโทนาคราช เมื่อพญาสีสุดโทนาคราชได้เห็นเนื้อจำนวนน้อยนิดของเม่นแต่กลับมีเส้นขนที่ใหญ่ต่างจากช้างเป็นอันมากซึ่งช้างนั้นมีขนเส้นเล็กนิดเดียวแต่กลับได้เนื้อมากมายพญาสีสุดโทจึงคิดว่าพญาสุวรรณนาคราชคงจะคิดคดโกงพระองค์เป็นแน่แท้จึงเกิดความโกรธเป็นอย่างมากพวกเจ้านี้ช่างตรบัดสัตว์นัก พญาสีสุดโทนาคาราชตวาดใส่นาคบริวารของฝ่ายพญาสุวรรณนาคาราชดูสิคนของสัตว์ชนิดนี้เส้นใหญ่เหลือขนาดแต่พวกเจ้ากลับแบ่งเนื้อของมันมาให้ข้าเพียงน้อยนิดเช่นนี้แล้วข้าและบริวารจะอิ่มได้อย่างไรหาไม่ได้พะยะค่ะวันนี้พวกข้าล่าได้เพียงเม้นเท่านั้นและเม่นก็เป็นสัตว์ที่มีขนใหญ่ พวกข้าม่ได้คิดคดโกงท่านแต่อย่างใดนาคบริบาลของพญาสุวรรณนาคราชพยายามอธิบายแต่พญาสีสุดโทก็ไม่คลายความโมโหกลับทรงพิโรธมากกว่าเดิมเสียด้วยเพราะคิดว่าพวกของพญาสุวรรณนาคราชนั้นกําลังพยายามแก้ตัวข้าไม่ขอรับส่วนแบ่งนี้เจ้าจงเอามันกลับไปให้นายของพวกเจ้าเพราะข้าจะไม่ยอมรับของ จากเพื่อนที่ไม่รักษาสัจจะเช่นพญาสุวรรณนาคราชอย่างเด็ดขาดนาคบริวารของพญาสุวรรณนาคราชเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็รีบกลับไปยังดินแดนเขตของตนเพราะเกรงว่าหากอยู่นานกว่านั้นอาจจะทําให้พญาสีสุดโทน,นาคราชกริ้วโกรธไปมากกว่าเดิมเมื่อนาคบริวารได้นําเรื่องกลับมารายงานให้กับพญาสุวรรณนาคราชได้ทราบ พญาสุวรรณนาคราชก็ร้อนใจมากเกรงว่าพญาสีสุดโทจะเข้าใจผิดไปใหญ่โตจึงรีบเดินทางข้ามเขตมาอธิบายด้วยตนเองเพื่อนเอ๋ยฟังข้าก่อนเหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านเข้าใจเลยสักนิดวันนี้ข้าและเหล่าบริวารล่าได้เม่นตัวเล็กมาจริงๆและขนของเม่นนั้นก็เส้นใหญ่ข้าไม่ได้คิดคดโกงท่านแม้แต่น้อย พญาสุวรรณนาคราชพยายามอธิบายแต่พญาสีสุดโธก็ไม่ยอมรับฟังถ้าไม่ฟังคำพูดของคนตระบัสัตว์เช่นเจ้าดอกดีละในเมื่อเจ้าไม่รักษาคำพูดของตนคิดคดโกงต่อกันทั้งๆท,ท,ที่ข้านั้นรักษาคำสัตว์มาตลอดถ้าอย่างนั้นเราก็จงอย่าอยู่ร่วมหนองกระแสกันอีกเลยพญาสีสุดโธเมื่อประกาศกล่าวเช่นนั้นแล้ว ก็พุ่งตรงเข้ารบกับพญาสุวรรณนาคราชทันทีฝ่ายนาคบริวาลเมื่อเห็นว่านายของตนกำลังสู้รบกันต่างฝ่ายต่างก็เข้าช่วยนายของตนจนเกิดเป็นสงครามระหว่างหมู่นาคขึ้นที่หนองกระแสแห่งนั้นการทะเลาะวิวาทของพญานาคทั้งสองฝ่ายซึ่งมีชนวนเหตุมาจากเม่นเพียงตัวเดียวทว่าวกลับก่อให้เกิดความเสียหายอันใหญ่หลวงเพราะสู้รบกันมานานถึงเปี แต่ก็ยังไม่มีฝ่ายใดได้รับชัยชนะมีแต่ความย่อยยับอับปางของแต่ละฝ่ายหนองกระแสนั้นก็เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงสัตว์น้อยใหญ่ต่างได้รับผลกระทบและไม่เพียงแต่สัตว์เท่านั้นแม้แต่มนุษย์อัมนุษย์ไปจนถึงเทวดาชั้นผู้น้อยต่างก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันร้อนถึงพระอินทร์ที่มาส่งทราบเรื่องนี้ ต้องรีบลงจากสวรรค์เพื่อมายุติศึกครั้งนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะเสียหายไปมากกว่าที่เป็นอยู่เมื่อพระอินเสด็จมาถึงหนองกระแสก็แลเห็นความเสียหายปรากฏไปทั่วพระองค์จึงปรากฏกายอยู่ท่ามกลางสงครามการสู้รบระหว่างสองหน้าผู้ยิ่งใหญ่และออกคำสั่งด้วยเสียงที่ดังเสะเทือนเลื่อนลั่นพวกเจ้าจงหยุดรบกันเสียเดีย๋ยวนี้ รู้หรือไม่ว่าพวกเจ้าก่อความเสียหายให้กับหนองกระแสและสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้างจงหยุดสู้รบแล้วมองไปรอบๆด้านบัดเดียวนี้เมื่อได้ฟังคำสั่งของพระอินท์พญานาคทั้งสองจึงหยุดการรบรากันแล้วก็ได้เห็นว่านองกระแสนั้นได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงสัตว์น้อยใหญ่ล้มตายกันเกลื่อนกาด เห็นไหมทั้งหมดนี้คือผลของการรบพุ่งของพวกเจ้าทั้งสองนับแต่นี้ข้าจะขอให้พวกเจ้าจงออกไปจากหนออกระแสนิเสียและจงไปหาที่อยู่แหง่งใบอย่าได้คิดมาอยู่ใกล้เคียงกันอีข้าจะเอาภูเขาไฟเป็นเขตกั้นระหว่างพวกเจ้าและไรพลหากเมื่อใดที่เข้ามาใกล้กันอีข้าจะปันดานพวกเจ้าให้กลายเป็นจุน และเจ้าจงเร่งสร้างแม่น้ำของพวกเจ้ากันเองหากฝ่ายใดสร้างแม่น้ำไปจนถึงทะเลได้ก่อนฝ่ายนั้นก็จะได้ประบึกไปเป็นอาหารอยู่ประจำในล,ลำน้ำที่พวกเจ้าสร้างเมื่อพระอินทร์ทรงตรัสเช่นนั้นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองก็ยอมลดทิฐิีของตนและนำพาไพรพ่พลออกจากหนองกระแสทันทีพญานาสีสุดโทนั้นมีพระไทยร้อน ทรงรีบเร่งนำไพร่พลสร้างแม่น้ำออกไปทางทิศตะวันออกเมื่อเจอภูเขาหรือสิ่งกีดขวางใดๆก็รีบรีบทำอ้อมไปทำให้แม่น้ำที่พระองค์ทรงสร้างนั้นคดโค้งไปตลอดแต่กระนั้นก็ไปถึงจุดหมายได้ก่อนอีกฝ่ายแม่น้ำของพญานาคสีสุดโทจึงถูกเรียกว่าแม่น้ำโค้งและต่อมาก็เพี้ยนเป็นแม่น้ำโขงนั่นเอง ฝ่ายพญาสุวรรณนาคราชนั้นทรงเป็นผู้มีพระทัยเย็นมีความพิถีพิถันแม่น้ำของท่านจึงมุ่งไปทางทิศใต้จากหนองกระแสเป็นเส้นตรงทว่าก็ใช้เวลานาน,านมากแม่น้ำจึงถูกเรียกว่าแม่น้ำน่านและเชื่อกันว่าเป็นแม่น้ำสายที่มีความตรงมากกว่าแม่น้ำสายใดๆในเมืองไทยเมื่อพญารีสุดโทนาคราชสร้างแม่น้ำไปจนถึงทะเลได้ก่อน พระองค์ก็ได้รับรางวัลเป็นปลาบึกตามคำสัญญาที่พระอินทร์ทรงมอบไว้และมีคำกล่าวกันว่าหากนำแม่น้ำน่านและแม่น้ำโขงมาใส่รวมกันในขวดขวดนั้นก็จะแตกแต่ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ถึงเรื่องเล่าลือในข้อนี้หลังจากเป็นผู้ชนะในการสร้างแม่น้ำพญาศรีสุดโทก็ทูลกับพระอินทร์ว่าตนเป็นพญานาค จะอยู่บนโลกมนุษย์นานเกินก็มิได้จึงได้เอ่ยขอทางขึ้นลงระหว่างโลกบาดาลและโลกมนุษย์เอาไว้สามแห่งและทูลถามกับพระอินทร์ว่าจะให้ท่านครอบครองทางขึ้นลงอยู่หน้ที่ตรงไหนพระอินทร์จึงอนุญาตให้มีเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างโลกบาดาลและโลกมนุษย์แก่พญาสีสุดโทน,นาคราชไว้สามแห่งคือที่พระาธาตุหลวงนครเวียงจันที่หนองคันแท และที่พรมประกายโลกซึ่งก็คือคำชะโนดในปัจจุบันนั่นเองและตามตำนานพรมสร้างโลกได้กล่าวเอาไว้ว่าณจุดคำชะโนดซึ่งมีต้นชะโนดเป็นสัญลักษณ์แห่งนี้มีดินดีที่มีกลิ่นหอมและกลิ่นหอมนั้นก็ส่งกลิ่นอายไปถึงเทวาชั้นพรมเบื้องต้นเมื่อพรมได้กลิ่นไอดินก็พากันเหาะลงจากฟ้าเพื่อมากินดินจนเหล่าพรมหมดฤทธ ไม่อาจกลับขึ้นไปยังชั้นพรมได้ทำให้พรมได้กลายเป็นมนุษย์หรือผู้ให้กำเนิดมนุษย์ในการต่อมานั่นเองและสุดท้ายพญานาคสีสุดโทก็ได้อยู่ประจำาที่คาชโนธแห่งนี้ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนมาจนถึงปัจจุบัน